อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนแฟนๆมาที่ The Sea Garden ที่ตำบลอ่างศิลาอยู่ในอำเภอเมืองเลยค่ะจังหวัดชลบุรีคุณเลยจากศาลเจ้านาจามาแค่สองร้อยเมตรค่ะมาคุยกับเจ้าของร้านคุณสุพนันท์สหวรกุลศักดิ์จิ๋วจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเล่าไปภูมิใจนำเสนอ The Sea Garden อ่างศิลาของเราอย่างไรบ้างจ๊ะ
ร้านอาหาร The Sea Garden อ่างศิลา มีชายหาดส่วนตัวติดทะเลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตกแต่งสไตล์คราฟต์โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นแนวคาเฟ่แล้วก็ beach club
ค่ะ
รวมถึงอาหารทะเลที่สดใหม่นะคะ
ค่ะ
ภายใต้คอนเซปต์ให้ทุกวันเป็นวันศุกร์ที่นี่ The Sea Garden ค่ะ
บรรยากาศของเขาดีลองไปฟังอาหารสิ
มีปลากระพงราดซอส The Sea นะคะ ปลากระพงนะคะเราใช้ไซส์หนึ่งกิโลนะคะ ทอดกรอบนอกนุ่มในนะคะ โดยเราจะเคี่ยวซอสจากพริกขี้หนูสวนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กระเทียม แล้วก็ซอสมะขามจะให้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ครบรสเลยค่ะ
ค่ะเมนูที่สองค่ะ
ปูม้านึ่งนะคะ สดมาจากทะเลจริงๆเลยค่ะ
อืม
เราคัดไซส์สี่ตัวโลค่ะ
ค่ะ
นึ่งกันร้อนๆเลยค่ะ เนื้อจะนุ่มมากแล้วก็หอมมาก แกะให้พร้อมทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของทางร้านเลยนะคะ
ไปเมนูที่สามสิจ๊ะ
หมึกผัดน้ำดำค่ะ เราใช้ความดำเนี่ยมาจากความสดของหมึกโป๊ะนะคะ
อืม
เป็นน้ำดำจากดีหมึกจริงๆ แล้วก็นำมาผัด เราปรุงรสแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานความสดความหวานจากตัวหมึกจริงๆค่ะ
ค่ะ เมนูต่อค่ะ
เป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะโขลกพริกแกงเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีรสชาติเข้มข้น แล้วก็มีเนื้อปลากระพงด้วยนะคะ ตัวนี้เราคัดไซส์ไข่ปลาใหญ่ๆเป้งๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่กับยอดมะพร้าว แล้วก็ผักกระเฉดนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายเป็นกุ้งทอดเกลือนะคะ กุ้งไซส์สิบสองตัวโลค่ะ
ค่ะ
นำไปทอดให้สะดุ้งไฟก่อนรอบหนึ่งนะคะ แล้วค่อยนำมาผัดกับตัวกระเทียม โดยใช้ดอกเกลือปรุงรสค่ะ และที่ร้านเนี่ยใช้เนยแท้ในการผัดด้วย ซึ่งจะมีกลิ่นที่หอมเย้ายวนน่าทานมากค่ะ
เราไปเจอหอยกันบ้าง
ตัวนี้เป็นเอ็นหอยจอบซาซิมินะคะหรือบางท่านเรียกว่าโฮตาเตะ
ค่ะ แน่
ของประเทศไทยค่ะ ทานคู่กับวาซาบินะคะ
อ่า ค่ะเครื่องดื่มเรามีอะไรบ้างจ๊ะจิ๋ว
เครื่องดื่มเรามีทั้งม็อกเทลนะคะ ค็อกเทล
ค่ะ
โดยที่จุดเด่นของที่ร้านเนี่ยใช้ผลไม้สดทุกเมนูเลยค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะตัวนี้ใช้ถึงสองสับปะรดด้วยกัน
เป็นสับปะรดปัตตาเวียนะคะ แล้วก็สับปะรดศรีราชาของชลบุรีเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่า
เป็น Ocean Mint นะคะ จะมีความหอมแล้วก็สดชื่น
ส่วนสีเขียวของเราเป็นอะไรจ๊ะ
สีเขียวนี้เป็น Blue Sea นะคะ
จัดปาร์ตี้กันได้เลย
ภายในห้องแอร์นะคะ รองรับได้ สี่สิบ ท่านค่ะ ด้านนอกนะคะ ริมทะเลรองรับได้ สองร้อยสิบ ท่านค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีนะที่ The Sea Garden อ่างศิลาชลบุรีให้เป็นอร่อยเลิศ
เลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน The Sea Garden ตั้งอยู่ที่ถนนบางแสนอ่างศิลา ห่างจากศาลเจ้านาจา สองร้อย เมตร ตำบลอ่างศิลา อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน The Sea Garden คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ